รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พื้นที่ขนาดนั้นประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านตารางเมตร ใช้เวลา ยี่สิบ ปี ปัจจุบันนี้เราได้ปลดปล่อยพื้นที่ปลอดภัยไปแล้วเนี่ย แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนั้นเหลือไม่มากแต่ว่ามันหนาแน่น
ถ้าเราสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้หนึ่งทุ่นก็เท่ากับเราช่วยเหลือครอบครัวได้หนึ่งครอบครัว
จะสักกี่กี่ล้านตารางเมตร
ทั้งหมดเลยนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดแปลง
สิบเอ็ดแปลง
ทั้งหมดเนี่ยสามสิบเอ็ด ล้านตารางเมตรเศษ ยี่สิบเก้า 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 ล้านตารางเมตร อันนี้ก็คือ หกสี่ หกห้า หกสาม ปีเนี่ย จะเป็นภารกิจที่ยากแล้วก็ช้าแล้วก็อันตราย
ชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ขึ้นชื่อว่าเป็นพื้นที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิดมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย มีพื้นที่อีกประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านตารางเมตร ที่ชุดปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติยังไม่สามารถเข้าถึงได้ เรียกพื้นที่นี้ว่ารวงผึ้ง
ช่วงนี้ดีหน่อยคือ พี สี่ พี ห้า พี หก เนี่ย เครื่องเครื่องใหญ่ลงได้หมด แต่เมื่อกี้เนี่ยที่ พี หนึ่ง เมื่อกี้เนี่ยล่าสุดนะนักบินพยายามแล้ว
ลงไม่ได้
ลงลงถ้าจอดแล้วความลาดชันมันจะจะมากเกินไป
อ๋อ จะเทขึ้นไม่ได้
จอดแล้วอันตรายไอ้ใบพัดมันอาจจะไปไปโดนกับกิ่งไม้ แต่ต้องถามนักบินเขาทางแก้ปัญหาคือความพื้นที่รวงผึ้งอยู่ตรงไหนแล้วก็แต่ปัจจุบันเนี่ยสามสิบล้านเนี่ยพื้นที่ที่อยู่ไกลที่สุดแล้วซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไม่สามารถจะเดินทางเข้าไปได้เพราะไม่มีเส้นทางต้องแบกสัมภาระแบกต่างๆ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีไม่มีแหล่งน้ำฉะนั้นเจ้าหน้าที่มาอยู่ไม่ได้แน่นอน ด้วยเหตุนี้ทางกองบัญชาการกองทัพไทยท่านผู้บัญชาการสูงสุดจึงได้อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม นะครับโดยขอรับ เครื่องบิน เอ็ม ไอ สิบเจ็ด เนี่ยจากกองทัพบกได้บินจากศูนย์การบินทหารบกโดยตรง พร้อมกันนั้นยังได้อนุมัติให้เครื่องบินเบลสองหนึ่งสองอีกหนึ่งลำจากกองกำลังสุรนารี ก็ ทำให้เราสามารถลำเลียงเจ้าหน้าที่ขึ้นมาได้นั้นก็จะช่วยร่นระยะเวลา
ชาร์จมาเรียบร้อยนะครับ จี พี เอส ครับผ้าเช็ดตัวซักมาแล้วนะ
การทำงานครั้งนี้อยากให้น้องๆทุกคนตระหนักว่าพวกเรามีความสำคัญ งานของประเทศไทย จุดนี้เป็นจุดสำคัญที่สุด นะครับที่จะเป็นตัวระบุว่า ประเทศไทยปฏิบัติตาม พันธกรณีของอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดได้หรือไม่ ถ้าเรานะครับทำที่รวงผึ้งเสร็จนั่นหมายความว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราทำเสร็จแล้ว ที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ข้างล่างอยู่ในวิสัยที่ทำได้
ที ดี เอ หนึ่ง ขึ้นหอไปบัตร ที ดี เอ หนึ่งพร้อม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 
ยุทธการรวงผึ้ง ภายใต้ความร่วมมือจากทั้งกองทัพไทย กองทัพบก และพลเรือน ได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา และมีกำหนดเสร็จสิ้นในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ เป้าหมายคือ กวาดล้างทุ่นระเบิดออกจากพื้นที่ให้ได้มากที่สุด บนเนื้อที่ทั้งหมด สิบเอ็ด แปลง เราติดตามหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ สาม หรือนปทสาม เข้ากวาดล้างทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่เรียกว่าจุด เอช สี่ เป็นพื้นที่อันตรายต้องสงสัยว่ามีทุ่นระเบิดประมาณ สาม ล้านตารางเมตร และนปทสาม ต้องเคลียร์พื้นที่ให้หมดภายใน ห้า วัน
พื้นที่ทำงานก็คือ เราจะไปตรงจุดที่ ก็คือมีมีมีข้อมูล
อืม
ข้อมูลทุ่นระเบิดเก่านะครับ ก็คือชุด ชุดที่มาสำรวจเส้นทาง
อื
ตั้งแต่ปีหกศูนย์เขาเขาเจอทุ่นระเบิด
ม
อยู่ประมาณ ทางทางด้านไหนที่ตะวันตะวันออก ที่ที่เราอยู่นะครับ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะครับครับแบบมีสะเก็ดระเบิดนะครับ
อืม
ครับที่ทำเป็นบั้งๆไว้นะก็คือเวลาระเบิดแล้วอาจจะทำให้เกิดสะเก็ดสะเก็ดขึ้นนะครับ อย่างที่ที่เห็นนะครับ
ค่ะ
ครับ ประเทศที่ผลิตก็คือประเทศรัสเซียนะครับ ทุ่นนี้นะครับเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะครับครับชนิดระเบิดอยู่ที่นะครับชนิด
ค่ะ
พี เอ็ม เอ็น นะครับ ประเทศผู้ผลิตก็คือรัสเซียครับตัวนี้อันตรายมากนะครับ เพราะว่าชนวนพร้อมจะทำงานนะครับ โดยมีน้ำหนักกด ไม่มากนะครับ ประมาณ ห้ากิโลนะครับถ้าคิดเป็นกิโลก็คือประมาณ ห้ากิโล นะครับ ครับอันตรายมาก
เจ้าหน้าที่พบทุ่นระเบิดสองชนิดเป็นหลัก คือ บอม แซด ทู กับ พี เอ็ม เอ็น ชนิดทุ่นระเบิดและรูปแบบการวาง บ่งบอกได้ว่าเป็นระเบิดที่ประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาวางทิ้งไว้สมัยสงครามเวียดนาม ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เจ้าหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดได้กว่าสิบลูก
เมดิกเพิ่งว่านบสองเมดิก
วสองครับ
อายุสี่นี้เป็นไงเจอไหมเจอไหมทุ่นระเบิด
ทางที่สี่นี้เจอ ทุ่นระเบิดไอ้สังหารบุคคลชนิดความแซดหนึ่งทุ่นแล้วก็ พี เอ็ม เอ็น สามทุ่นครับ
ทราบทราบ เอ้ยระมัดระวังด้วยนะระมัดระวังด้วยเพราะว่า ทาง ไอ้ ทางโซนนี้ก็เจอเหมือนกัน
คือยากครับยากเพราะว่า ถ้าเกิดเราหาข้อมูลข่าวสารไม่เพียงพอเนี่ยเราจะ หาเป้าหมายหรือว่าผู้ร้ายผู้ร้ายตัวจริงเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เราอาจจะข้ามไปนะครับอาจจะมีการหลงเหลือนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องข้อมูลข่าวสารเราต้องแน่นนะครับแล้วก็เราเน้นการสำรวจทางเทคนิคตัวนี้นะครับคือ ที เอส ตัวนี้
อีกหกวันข้างหน้า ยุทธการรวงผึ้งจะครบกำหนดหนึ่งเดือน เจ้าหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งทหารและพลเรือน สามารถเก็บทุ่นระเบิดไปได้แล้วกว่า หนึ่งพัน ลูก
ถ้าพื้นที่รวงผึ้งนี้เสร็จ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พื้นที่นี้ยากที่สุดแล้วยากที่สุดคือไม่ใช่ยากตัวพื้นที่อย่างเดียวยากตรงที่คนจะเดินเข้ามาถึงได้นะครับนี่ก็ต้องขอบคุณ ผู้บังคับบัญชาท่านสูงกองบัญชาการทัพไทยที่ได้ตระหนักแล้วก็ให้การสนับสนุนเจ้าหน้าที่ให้ทำงานได้นะครับ
มันจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่พูดว่า ถ้าเราสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้หนึ่งทุ่น ก็เท่ากับเราช่วยเหลือครอบครัวได้หนึ่งครอบครัวครับ